กดซะ ตรงนี้ มึงเกิด สวัสดีสวัสดี <coughs> ครับและก็สวัสดี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับเน็ตปิง Channel เดี๋ยวผมน่าไปเก็บ Channel ไว้นะครับเราอยู่กันในเกมไม่ใช่ว่า RoV นะผมจะไม่ลงคลิปไปนาน ผมมันตึงจริง ถ่ายปุ๊บไม่เน็ตปิงปั๊บ แหม แล้วลงไปอ่ะเสียงเกมดังกว่าเสียงกูกูจะร้องไห้แม่ง ไม่อ่านในคอมไอ้เหี้ยเกมคอมกูกระปุกเกิน ไม่น่าบอมมาเล่น1-1นะ เนื่องจากกูไม่มีเหี้ยได้ละ นี่ กูจะเล่นเหี้ยกูเล่นยอนนะ เล่นยอนแม่ง นี่แหละการเล่นที่ Perfect เฮีย มันกล้าลูฟ้า เทคนิคผมสอนไหมครับ ออกดาบก่อนเกิดครับเอ้ยออกดาบก่อนรองเท้า skill หนึ่งมันต้อง up อย่าบอกว่ามันก้าวมั่ง ไม่อย่าบอกโอ้ยเฮียกู แล้วกูแม่งเล่นยอนไม่ค่อยแล้วกูแม่ง <coughs> เล่นยอนไม่ค่อยเก่งด้วย ฟิลเดอะซันโอ้ยเฮียโดนด้วย รอเลทนะรอเลท มาแครี่นะต้องรอเลท เฮ้ยมึงมันก้างเฟลมากเว้ย ตาป่ะมึง กูรู้สึกเจ็บ เจ็บแบบเจ็บแปลกๆ <coughs> มันกล้ามันก็เหลาป้อมผมอยู่ได้ <coughs> งองแงงเท่มากวะ เฟลมากเหรอ นี่กูแพ้มันกล้าวะเนี่ย เอ้ย จิ้ว ฟิลเลสัน โดนด้วย ดักฮะ จิ้ว เขาเรียกว่าสอนพระเจ้าเว้ย กูเดี๋ยว เขาเล่นเป็นจริงปะวะ คือคนปกติควรรู้ป่ะว่าต้องแบบเก็บบนหัวต้องให้ถึง5ก่อนแล้วค่อยกดติ กว่าได้กี่ทีมั้ง5 ทีไอ้เหี้ย5 ทียังไม่ได้ป้อมแรกเลยสัตว์ จิ้วไปโดนไม่โดนไม่รู้ ต่อไปก็ออกตัดเลือดแล้วมั้ง เชี่ยบอมแรกกูแตกแล้วไอ้เหี้ย เวละ เวละเวละเวละ ตอนนี้กูเลงไงเนี่ย ไม่กูจะไม่ตาย อยากรู้พิษกับโบที่ไอแรงเหมือนกัน <coughs> เคียก้า ดูด้วย ตีโดนกูมึงตีไปมึงคิดว่ามึงตีมึงแม่นมั่งตีไหม กูหางเฮียแน่จริงมึงเข้ามา จิ้ว จิ้ว กูจะกำจัดพวกแม่งให้หมด พีทีอันนี้กูแรงแรง แรงพอแท้บอดกูทำให้เปาะทำให้โบกูหิวช้าเลย สำนึกบุญคุณกูเลย เยี่ยมโคลิน มาดิ ไปกูงูแล้ว กูไปงูไอ้เหี้ยคือ เอาไอ้เหี้ยมึงเอากูเปล่าไอ้ ตายไอ้เหี้ยมึงตายมึงตายมึงเดินเข้าวงตายไอ้เหี้ย เหี้ยมันก็แรงเกิน เอาฟิลทูดอะ ตัดเลือดมัน หิวแรงเกิน ฮะคิวที่7แล้วฮะทุกคน ไปคิวที่4แล้ว แล้วก็เน็ตปิงแบบตึงๆนะทุกคน เป็นเสียเน็ตมากมั้นี่ ซิม พูดกากอะ ครูไม่ได้ต้องการจะประนามเว้ยคือ ผมจะล้างตากับไอ้มาเกนก้าตัวเมื่อกี้อีกครั้ง เครียดทายกูไว้สัตว์ต้นเกมกูอาจจะแพ้เว้ยแต่มึงรอ late แล้ว รอ late ทุกคนนะ skill ผีจ้า skill 2ไปครับ skill 1คืออันเร็วคือต้องรอ late ไงตอนต้นเกมสู้ไม่ได้
My life, reborn for the battle.
ไอ้เหี้ยเน็ตกู ping ละ กูต้องมาแก้ปัญหาเน็ตให้ตัวเองเนี่ย แล้วกูก็มันจะได้แพ้เพราะเน็ตเหี้ยแหละ เนี่ยเหี้ยป้อมแรกกูแตกไอ้เหี้ยเน็ตดูเน็ตกูดิ เฮียมึงดู กูไม่อยากจะด่ามากเลยเฮียซิมเนี่ย ตอนนี้ต้องยอมไปก่อน ตอนนี้ต้องยอมโดนกดไปก่อน แล้วก็หวังว่าเขาจะอ่อนให้เรา ของมันกลางมาของยังไม่มาเลยเฮีย กูสู้มันยังไงวะ จิ้ว เก็บเลือดได้มันตียัดได้กูทำไม อยู่ไปก็ตายหนีด้วย
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
ตัวส้นตีนนี่ไม่ชื่อว่ามันกล้ามันไม่มีที่ไหนน่ากลัวไว้ถ้าเข้าใกล้มันได้ แต่ตอนนี้คืออันตีเวลาเข้าใกล้แม่งฟิกเกอร์หนีตลอด
So I know how precious life is.
แต่ก็จะด่าเขาหนีไม่ได้นะเกมมันสร้างมาให้หนี
You're done for!
ไม่มี flicker ไม่มี flicker ไม่มี flicker มึงตายเหี้ยมึงตายตายนะเหี้ยตาย ตายนะเหี้ย เหี้ยรอตายบุดวิด คิวแรกสลับมากัดก้า ส่วนกูเหรอตายไปสองละ นี่ไงของกูเริ่มมาแล้วไอ้เหี้ย ก้าวก้าไอ้เหี้ย มึงสู้เลๆไม่ได้หรอก
Even if I forget my name,
คิดว่ามึงใหญ่มึงไหนวะ รอมได้แต่เลิกชิมนะกูปิงละ กูเริ่มไม่พอใจกับเน็ตไอ้ เน็ตแม่งมาทีแม่งสักแป๊บมาสักแป๊บไม่มาสภาพอากาศแม่งก็ไม่ฝนฟ้าเหี้ยไม่มีนะเหี้ย กูตายนะไอ้เหี้ย ไอ้พี่เหี้ยกูแพ้เพราะเน็ต